ลาบนี่มันหมู ลาบ
라
หมูกรอบ หนังหมู
카 나무거
no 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 อ่าไก่แซ่บ
ไก่แซ่บ
ย่า
응.
ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยตอบ
너 오늘 이거 한 끼만 먹을 거야?
อืม
진짜?
เย่ชินจ้ะ
진짜로? 그러 면 이거 먹고 이제 아무것도 안 먹을 거야?
ชิน อ่ะ
알겠어. 너 이제 아무것도 먹지 마.
same 알겠어
알겠어. 아무것도 먹지 마, 이제.
อืม
이거 먹고 이제 아무것도 먹지 마, 너는. 나는 나 혼자 먹을게.
야 나는
응. 알겠지?
อืม แล้วตอนนี้ยุ้ยก็กำลังติดบัว
응.
ให้คุณและผมอยู่
응.
เพราะว่าฝนมันตกแรงฮะ แล้วน้ำอ่ะมันเข้าหน้าต่างแรง
응. 응.
เราไปทำบ้านแบบรุ่นใหม่กันอะมันพอหลังคามันสั้นอ่ะ
응.
แล้วน้ำมันโดนหน้าต่างได้พอฝนตกแรงๆอ่ะยังไงน้ำมันก็เข้า
응.
มันต้องติดบัวแบบซ้ายขวาบนกัน
응.
น้ำเข้า
응.
อืม
나는 이따가 연타포를 또 먹을 생각이야.
เสียดายนะถ้าวันนี้มันเป็นต้มยำจะอร่อยมากอันนี้มันเป็นธรรมดาเลยแบบไม่อร่อย
맛있어. 아니, 소스.
โอ้โห Let alone forget
음, I mean, tonight again, 연타포?
อืมนั่นแหละกินเย็นตาโฟกลับไปเหมือนวันวานนะตอนเด็กผมกินเย็นตาโฟอยู่ปีนึงเหมือนกำลังจะได้กลับมากินอีกปีนึง
<clears throat>
เย็นตาโฟ every day every night good
How can stop? You know?
When your face same เย็นตาโฟ stop
<laughs>
Not funny นะ
옌타포 many many eat. 가민 face
อืม
same 옌타포?
Yes we stop if your face change เย็นตาโฟ stop
옌타포. 가민 옌타포. 어떡하?
อืม
If 가민 옌타포 face same stop?
อืม
가민 can't. 옌타 포 I want 옌타포 stop because 가민
Yes now my face อะ
many many eat.
my face same ทุเรียนนั่นน่ะ
<laughs> Your face same durian?
อืม
No?
เออ
<laughs> Yes.
กินอย่างนี้ก็ตายแล้วแหละผมบอกแค่นี้แหละ กินจนร้อนกินกับน้ำอัดลม
Face same durian.
My face same ทุเรียนนั่นนะ
어, 아, 두리안. 오호.
เนี่ยคู่เชื่อมจิตของแท้
두리안.
You and me นะเชื่อมจิต
음. <laughs> 아, 너무 웃겨. 너무 웃겨. 그치? 너무 웃기다. 그치?
อืม
너무 웃겨.
อืมกินเยอะๆ
응. 너무 웃겨. 아, 두리안 이제 다 먹었어? 이제 두리안 없어?
โอ้โหพริก
Why?
พริก
Pig? 에? Pet?
ยาก
What pet? You, 앙, you 고추 먹었어?
ชุกุมาโกโซเซ
고추 먹었어, 고추? 고추. 아, you 아니, 아니, 앙.
Yeah. พรีเซนเตอร์สีแดงชอบกินสีม่วง
สีแดงสีม่วง 아, 어구 잘 먹어.
โอ้จะมากว่า
어구 잘 먹어.
When เพื่อนๆ eat และอร่อยเพื่อนๆก็โอ้ใจมากว่าโอ้ใจมากว่า
No, I no.
อ้าว
If you 냠냠냠.
โอ้ใจมากว่า
어구 잘 먹어.
อืมนั่นน่ะ
어구 잘 먹어. 어구 잘 먹어.
โอ้ใจมากว่า
어구 잘 먹어.
กัน
어구 잘 먹어.
โอ้ใจมากว่า
어구 잘 먹어.
โอ้ใจมากว่า
어구 잘 먹어.
ไม่ต้องแดกพอดีเลยโอ้ใจมากว่าอ๋อใจมากว่า โอ้ใจมาก่อน โอ้ใจมาก่อน
You know เข้าใจ
เข้าใจดิ
잘 먹어 알라야.
เนี่ยพออี โอ้ใจมาก่อน
오구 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 is 오구 is 아우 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 잘 먹어.
โอ้ใจมาก่อน
If you กินอะไรอะไร many many
โอ้ใจมาก่อน
many many eat very very สวย 오구 잘 먹어.
โอ้ใจมาก่อน
오구 잘 먹어.
โอ้ใจมาก่อน
어구 잘 먹어. 옳지 옳지.
โอ้ใจมาก่อน
어구 잘 먹어. 응. 이 you
โอ้ใจมาก่อน
스푼 스푼 스푼.
อืม
응. 니 you can eat.
โอ้ใจมาก่อน
니 don't like. 어, 잘 먹어.
ดิ้งได้ด้วยไหมดิ้งอ่ะแอมดิ้งอ่ะ
응.
โอ้ใจมาก่อน
어,잘 먹 어. 응.
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
어, 잘 먹어.
เพื่อนๆแดดร้อนมากนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นลมให้ถูกที่แล้วกันเดินเดินก็อย่าเป็นลมแล้วล้มไปกลางถนนนะ เป็นลมให้แบบ หาจุดเป็นลมให้ถูกอะใครต้องตากลงตากแดดอะ เดินเดินไม่ไหวก็เซให้มันเข้ามุมถนนหน่อยแล้วกัน แล้วก็ล้มฟูบไป ถือว่าได้พักผ่อน โคตรร้อนเลยนะครับ โอ้ย
Pet.
no
No.
อ่า
But why? Why? Why?
อ่ะ ไม่ว่าแอร์เย็น
And
เขา
alien?
อืม
You don't pet?
ตอนเผ็ด
You don't eat Fanta.
อร่อยเลยอร่อยอ้าว why you forget โอ้ยมาก่อน
어, <laughs> 아니, 오구 잘 먹어 is only if who see, who cry and who eat อะไรอะไร and many many eat.
อ่า
어, 오구 잘 먹어.
โอ้ โอเค
응. Myself no. ทุกคนเข้าใจ 오구 잘 먹어. ทุกคนเข้าใจ 오구 잘 먹어. He don't know. 오구 잘 먹어.
ขอโทษเลย
ทุกคน understand.
อืม Holy Charlie and don't understand.
กามิน 찰리 오구 잘 먹어. Many time 오구 잘 먹어. He don't know.
오구 is just acting, reaction.
เนี่ย your friend โอ้ยปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย your friend
오구 is just reaction. 오구, 아구, 아. เข้าใจ 잘 먹어. 잘 먹어 is 잘 먹는다.
อ่ะอย่างน้อยอ่ะ
잘 먹어 is
กินดี
กินดี 오구 กินดี 오구 กินดี 오구 กินดี
คนบ้า
오구 잘 먹어. 오구 잘 먹어.
เนี่ย
Yes.
โอ้กินดี
오구 잘 먹어.
อ่ะ
오구 กินดี
โอ้กินดี
<laughs> 오구 잘 먹어.
เนี่ยอย่างน้อย5 เดือนนะก็ได้เกาหลีสัก5 คำเหรอวะเพื่อนๆก็น่าจะได้กันคนละ 5-6 คำแหละดีกว่าไปเรียนนะเพราะถ้าเพื่อนๆไปเรียนเนี่ยได้เป็น100 คำ5 เดือนเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเรียนเนี่ยอาจจะสนทนาได้
음.
อาจจะพูดคุยเดินเที่ยวเข้าใจ
음.
อย่างน้อยอยู่กับพวกเราอ่ะ5 เดือนอ่ะก็เดือนละคำแล้วกันโอ้ยก็ได้ประมาณ5 คำอ่ะดีกว่าไปตั้งใจเรียนเพราะถ้าเพื่อนไปเรียนนะได้เป็นประโยคแล้วได้มันแบบสื่อสารเลยอ่ะอาจจะแบบรู้เรื่องเยอะเลยอย่างน้อยก็ตอนนี้ได้ภาษาเกาหลีกันคนละประมาณ5 คำนะแล้วก็ภาษาอังกฤษประมาณ10 คำก็ยังดีนะเพื่อนใช่ปะล่ะ5 เดือนอ่ะถ้าสมมุติไม่ดูเลยผมเนี่ยโง่มากถ้าไม่ได้อยู่อย่างนี้เลยก็คือไม่ได้อะไรเลย <laughs> ตอนนี้อย่างน้อยได้ภาษาอังกฤษประมาณ15 คำอ่ะพูดตรงๆเลยอ่ะสื่อพอสื่อสารแบบงองงองแงงแงงได้นิดนึงอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะที่แบบได้แบบอาจจะแบบเก่งสู้คนเข้าใจไม่ได้หรอกหรือแบบเก่งเท่าคนอื่นไม่ได้แต่อย่างน้อยพัฒนาขึ้นมานิดนึงก็ยังดีโจกึมอันยองเซโยกะละมัง <laughs> คันจิโร่
간지러.
แม่งนับไปนับมาไม่ถึง5 คำด้วย <laughs> มันดีกว่ายังไงวะเนี่ยเอาเป็นว่าไปตั้งใจเรียน <laughs> กันดีกว่านะ <laughs> ไม่หรอกผมว่ายังได้นิดหน่อยได้นิดเดียว
You know, 조금
อ่ะ
조금 알라야. 조금
อย่างน้อยอะคำว่าพาลัมนะ
바람.
ได้รู้อะคำว่าพาลัมเนี่ยจ้าบมาก
You know many many know.
พับ
Bob, yes, Bob. You know Bob, you know
พาโบ
바람, you know 좋아, you know 맛있다, you know
ยักษ์ซก
약속, you know 보고 싶다, you know 안아줘.
อานาโจเกะ
Yes, good.
ผมว่าอย่างน้อยอะนาเนิน
Yes.
ได้กันคนละ15คำก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยเพราะว่าถ้าไปตั้งใจเรียนมันก็น่าเบื่อนะ
Toilet is ห้องน้ำ how can say Korea speak?
อ้าวแล้วไอจะรู้ไหม
And when they I teaching you.
Are you teaching now เลยห้องน้ำโคเรียเซ
화장실
มีง่ายกว่านี้ไหม
화장실
Again slow slow
화
ว่า
장
จัง
실
ชื่อเข้าใจแล้วกันว่าจังชื่อ
현대.
ฮยอน
<laughs> You many know.
ฮาวจังชื่อรู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนละ
You very very smart. ทุกคน same because in Thailand people 현대 is same Hyundai. 현대 no 현대 don't know 현대 but Hyundai no Hyundai no but <clears throat> original speak 현대 don't no no Hyundai.
บขส
먹었어. 밥 먹었어? 밥 먹었 어?
บขส
언제 먹었어?
no พอบขส
언제 먹었어?
บขส
언제?
จะไปขึ้นรถบขส
뭐 라이?
พรุ่งนี้
<laughs> 먹었어. <laughs> You know, 먹었어 is กินแล้ว 먹었어 is กินแล้ว Come in say when. 뭐 lie? But <laughs> he say พรุ่งนี้
อ้าวผมผิดอะไรอ่ะก็ผมจะไปขึ้นรถบขสพรุ่งเนี้ย
I question you กินแล้ว
ใช่ไอ
Yes, when? You say now, but you say พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้กินแล้ว Wow, crazy you.
มันผิดอะไรอ่ะก็ผมคุยคนผมบอกว่าผมจะไปขึ้นรถบขสพรุ่งเนี้ย
먹었어? 먹었어?
บขส
밥 먹었어?
เฮ้ยโจรขึ้นบ้านโจรขึ้นบ้าน
<laughs> 나 먹게.
โจรขึ้นบ้านโจรขึ้นบ้าน
สวัสดีค่ะ
อยากกินรายการ
แม่ทักทายเพื่อน FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
แม่ใครทำแป้งหกใส่หน้า
นั่นน่ะนี่เนี่ย
<laughs> หยอกล้อกันแซวขำๆแต่แม่ไม่ขำแม่ทำอะไรมากินแม่เพื่อนๆสวัสดี
야.
แม่บอกสวัสดีทุกคนค่ะขอแม่ไปวางของก่อนขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูแม่ผมด้วยนะครับ <laughs>
Thank you everyone. Thank you.
บ้านอยู่ใกล้ๆกันมันดีอย่างนี้นะ อย่างน้อย
Very kind to cook.
happy มากๆนะ I'm Charlie very happy แบบ meet mom every day every day meet โจกึม for one day ก็โอเค
Come in same, come in.
yes ดีใจนะครับผมเนาะใครยังติดแม่อยู่บ้างเนี่ยไหนดูดิเพื่อนๆ ใครอายุเยอะแล้วแต่ยังติดคุณแม่อยู่บ้าง ผมว่าได้เจอทุกวันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมเจอจนแบบแก่ๆกันไปนู่นเลยเนาะตอนนี้ปิดประตูก่อนแอร์ออกนี่กามินกามิน อันนี้ประตู
อืม
ไทยไทย say ประตู
ประตู
อันนี้เปิดประตู
ประตู
อันนี้ประตูประตูดอประตู
เออเออเออ
เปิดประตู
ระวัง เออ
ปิดประตู เปิดตู้เย็น
ปิด ปิดปิดประตู
อ่ะนี่
ปิดประตู
แม่ผัดกะหล่ำมา
โอ้โห <laughs> ยาขอบคุณค่ะ
เราจะมาดูคนที่ไม่โกหกแต่เขาจะโกหกนะครับว่าอร่อยผมรับประกันเลย
อ่า อันนี้กา มินชอบอันนี้กามินชอบจริง
คือ you if ไม่อร่อย you say ไม่อร่อย if อร่อย
อืม
you say อร่อยเข้าใจ
อืมอืม
Don't liar โอเค
กามินอันนี้ all
โอ้จะมาต่อ
이거อันนี้ name
ผัดกะหล่ำ
ผักกะหล่ำ
ผัดกะหล่ำเดือน
ผักกะหล่ำเดือนผักกะหล่ำผักกะหล่ำ
อ่ะ
How can ไม่อร่อยจริงจริง
เอ้า mom make ไง someday อร่อย someday ไม่อร่อย
I know mom made very อร่อย before
you taste ก่อน taste ก่อน
coming can eat.
แม่ไม่เห็น แม่ไม่เห็น แม่ไม่เห็นตอนนี้เออ
กามินจริงอันนี้ชอบมากนี่
ผักกะหล่ำเดือน you remember
บร อกโคลี and อันนี้
กะหล่ำเดือน
cabbage
เออ
I no cabbage 아닌데 อันนี้ how can say
กะหล่ำเดือน
กะหล่ำเดือน
อู
อืม้
ว่าแล้ว
อืมอืม
อะไรอ่ะ
cabbage อร่อยกามินชอบมาก
อืมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับผม ดีใจใครที่ยังได้อยู่ก็ดีใจดีใจมากๆเลยนะ
อร่อยมากๆอยู่ดีใจ
Yes see your mom เอ้ย see my mom one minute for one day โอเคอะ
If my mom
มันนั่นแหละ
miss you. 엄마 보고 싶어.
กินเยอะๆกำลังเดือน
Come in, same. My mom miss you, mom.
Remember what?
Cabbage.
Language Thai.
깔라망.
กะลำ
깔라망.
กะลำเดือน
깔람든.
ผัดกะลำเดือน
팥 깔람든. I remember 깔람.
กะลำเดือน
깔람든.
Next time you want eat อ่ะ you say with my mom, mom want eat กะลำเดือน
Sure, ทุกคน 깔람든 sure.
เอา
Every day Charlie don't don't sure.
อะไรอะ
깔람든 yes?
Yes อ้าวแบตเตอรี่แบตเตอรี่อ่ะ Charger
찾죠? 아니 what 찾죠?
อ้าว Type C ไง
아니 what type C? 아니อะไรอ่ะ
Type C
No type C. Why battery is why big size?
Power bank ไง
아니 type C please.
เนี่ย Type C
ทุกคน
เอ๊ะกระหล่ำเดือนให้อร่อยมาอีกแล้ว
กำลัง
ร้อนหน่อยนะ
แม่อร่อยห้ามว่านะแม่
โอ้ว้าวโอ้โห
กินน้ำปลามาแต่ไกลเลยลองกินก่อนเลย
อันนี้อะไรอะ
ไส้เดือน
ไส้เดือนอ่ะ
<laughs> พาโบ
เสียใจ
บอกเลยเนี่ย
คาลับเพ
ถ้าหิวนะอร่อย
คาลับคาลับเพ
เนี่ย ถ้าหิวอร่อย
หิวอร่อย
เรื่อง
อืม
อร่อยกินเข้าปากคำแรกอะ
อืม
first time
อืมอร่อย
ฮึบอร่อย
อืมกามินชอบ
จริงสั่งแต่ delivery ทั้งทุกวันนะครับผมได้กินกับข้าวแม่นะครับ
อืม อืม
อร่อยดีนะเพื่อน
I want kimchi.
ๆโอเค
If I'm in Korea kimchi together eat อร่อยอร่อย
เนี่ยอร่อย ถือว่ามีฝีมือนะ
อ่า
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
아 맞 다 배터리. 배터리.
อันนี้ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่อันนี้ โอ้ย อีกครั้งคือนะเว้ยอร่อย
No hungry อร่อยเร็ว
เอาฟูแล้ว
อิ่มแล้ว
อร่อยอร่อย อันนี้ได้อยู่
เอา25
อันนี้อร่อย number one food เลย today เลย
อืม
จริงๆไก่หน้าตาแห้งๆเหือกๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่ากลิ่นเนี่ยอร่อยกลิ่นหอม
อืมอันนี้ pepper
หอมหอม
pepper pepper อร่อย pepper
อะไรอ่ะ ทำไมมันอร่อยเนี่ย ชมก็ไม่ได้เดี๋ยวเหลืองแม่ <laughs> เดี๋ยวชมแล้วไก่มาทั้งวันเลย แซวเล่นนะผม อยู่กับแม่ทุกวันน่ารักนะชอบใครมีโอกาสอยู่ตอนนี้อะไรที่ดีใจมากนะเพื่อน เนาะ น่ารัก ชาลี go home สอง go home สอง go home สอง
อืม
See my friend we make บวก for you and สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะขอให้วันนี้มีความสุขนะครับผมเจอแต่สิ่ง ดีๆดีๆเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา same เดี๋ยวชาลี come back
อืม
when ชาลี outside ชาลี say เดี๋ยวมา same แบบ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยว come back
อืม Come back Charlie go to home check นี่กะลำ name ไก่ อันนี้กะลำดอน Why ทุกคน why ไก่ อืม